โอ้ยแหลก <laughs> เอาล่ะก็สวัสดีกันทุกท่านด้วยนะคะวันนี้จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดใน Minecraft 1.0.4 นะ แล้วก็จะมาบอกการอัปเดตของบ้านกระโดดก่อน กระโดดก่อน กระโดดไม่ขึ้น กระโดดไม่ได้ กระโดดได้แล้ว โอเคนะ จะเกิดอาการแหลกๆมากเป็นเล็กน้อยนะ แต่ก็มากแล้วแหละ โอเค เราจะมาบอกการอัปเดตมั่ง แล้วก็ไม่ได้อัปเดตบ้านแม้แต่ 0.1 เลยนะ เราจะมาอัปเดตพวกสัตว์นี่ เราจะย้ายแกะมาอยู่ตรงนี้แทน เงี้ยวเงี้ยว แล้วก็พี่วัว พี่หมู เลี้ยงพี่หมูได้ยังไงเหรอ ก็ไฟกับมอนนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แครอทได้แต่ มันฝรั่ง ก็คือ อาจจะให้ดูนะ ว่าไฟเยอะแค่ไหนถึงจะได้มันฝรั่งมา อันนี้มี27มี17เยื่อใยมี42แต่พาวเดอร์มี25เยอะไหมล่ะ แบบ แล้วเรามาดูข้างล่างกันดีกว่า ข้างล่างก็เหมือนเดิมนะ ฟาร์มก็ไม่ได้แตะเลย ไก่ก็หายหมด อันนี้ในไก่มีอีก20อัน ก็คือฆ่าไก่ไป20ตัว น่ารักนะ ไก่ โอเค วันนี้ก็จะมาไฟมอนให้ดู กันนะ ก็จะเห็นว่าไม่ได้ปักท็อตตรงนี้เอาไว้ก็ เปิดมอนหรือเปล่า ก็เปิดอยู่แล้ว เพิ่งไปไฟมาก็ต้องเปิดอยู่สิ แต่ถ้าลงเหมืองเนี่ย ถ้าไม่มีแขกรับเชิญก็จะไม่เปิดมอนนะ เอ้ย ก็จะไม่ปิดมอน เอ้ย ก็จะถุย จะไม่เปิดมอนเลยนะ แม้แต่นิดเดียว โอเค ตอนนี้ยังไม่เจอหมู่บ้าน NPC เลยนะ อาจจะไม่มีก็ได้ ใครจะรู้ ต้องเปิดครีเอทีฟและบิน ไม่ใช่ ไม่ใช่ นอนมอนเกิด นั่นไงเกิดแล้ว พี่เกลกับพี่บี้ อย่าเอาพี่สมคิดนะ ทุกคนอาจจะงงว่า ไอ้สมคิดมันคืออะไร คือพี่เขาเรียกว่าไงนะ พี่คิปเปอร์ของเราเนี่ยนะ พี่เขียวก็คือพี่สมคิดนะ ก็จะเรียกว่าสมคิดเพราะมันแบบ มาสมคิดจริงๆ แต่ใหญ่ๆแล้ว2 โอเค การกระตกอย่างนี้จะ ไม่ได้หรือเปล่านะ ไม่ได้ก็ต้องได้ ฟิวขาดอะไรก็ต้องได้ โอเค โอเค ได้ธนูมา เราก็คราฟธนูได้แล้ว ที่จริงมีเล่นเครื่องใหญ่เลยนะ เพราะตอนนั้นเครื่องเล็กมันจะแบตหมดเลย ต้องเปิด ไฟให้เครื่องใหญ่เล่น ก็มันพอสมควร เล่นเครื่องใหญ่มันคลิป พี่สมคิดมาทีก็สะดุ้ง พี่เปอร์ เอ้ย ถุย เดี๋ยวก็สมคิดจริงๆหรอก พี่บี้ แหมพี่ Enderman บอกถึงนานเงียบๆฟาดเรียบนะคะ มันอยู่นิ่งๆอะ โอเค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 อาหารก็ไม่ได้เอามาไปเอาแป๊บ โอเค กินกินงามามา โอเค เปิดประตูให้ฉันสิคะ โอเคก่อนเลยต้องหาอาหารกัน อาหารก็หาไม่ยากเลยนะก็ ไฟอาจจะไฟมันได้แค่นั้น เพราะว่าเราต้องหาอาหารกิน ที่จริงน่าจะหาช่วงเช้านะช่วงเย็นก็มาแบบ ไฟ <laughs> อยู่ เอ้ยวีดอะ ได้สักที โอ้สองอันสุ่มเลยไม่ได้แล้ว ใจหายเลยเนี่ย ก็ทำไมถึงไล่ตรงนี้ให้แกไปอยู่เอ้ยให้แกไปอยู่ข้างนอกรู้ไหม ก็ ปลูกสวนอยู่ไก่มันเห็นวีดวีดวีดแล้วมันเอ้ยเห็นมาเลยแล้วมันจะตามมาใช่ไหมโอ้เครื่องถึงกับแหลกกันเลยทีเดียว ก็ไม่ได้แหลกมากมายขนาดนั้นแต่ถ้า ถ่ายจริงๆอะอาจจะแหลกแบบ ผมนี่ยินขึ้นเลยกันเลยทีเดียว โอเค ช่วงนี้ก็จะเห็นว่ามีงานวัดนะ อาจจะลงวันที่ part 2อาจจะลงวันที่วันนี้วันที่3แล้ว part นี้อาจจะลงวันที่4ไงก็งานมันยังงานวัดอยู่ ก็จะบอกว่า จะมาเล่นไม่บ่อย เท่าไหร่ โอเคถึงหน้าเรียบเรียบแต่ฟัดเรียบนะคะ ไม่ร้องถูกหรือเปล่าอุ้ย อู้สมคิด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  ไอ้สมคิดฉันเพิ่งอุดไปนะ ที่เพื่อนแกมันมาบึ้ม บึ้ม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  อะบึ้ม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  วิธีการต่อกรกับสมคิดนะไม่เกลียดการพอเดอร์ด้วย เอ้ยเกลเก จะเรียกเกว่าเกลนะคะเอ้ยจะเรียกเกว่าเก เรียกเกว่าเกล พอเถอะ อะไรเก อะไรเกอย่าทำอะไรไก่ฉันข้ามศพฉันไปก่อน เกเก AFK AFK เหรอเก เธอจะเรียกมันว่าเก มันบอกก็ฉันไม่ได้เป็นเกย์ซะหน่อยออกไปโลกไม่งั้นตาย Enderman ออกไปเดี๋ยวนี้ อย่าให้ดิฉันได้ไป ขอขมา ได้ร้องขอร้องนะ พี่สมคิดก็บุ้มข้างๆเหมือนกัน พี่สมคิดนี่ สมคิดจริงๆ โอเค ต่อ ไม่ต่อแล้ว ไปเข้าบ้าน แต่ตรงนั้นเดี๋ยวตอนเช้าพาลาก เข้าไปกินในน้ำ ไม่ใช่แล้ว มันฝรั่งเดี๋ยวเรา ไปขยายพันธุ์มันฝรั่งกัน เอานี้แหละเข้าไปขยาย หนึ่งโอเค มีอยู่24อัน ใช้ได้เยอะอยู่ เพราะเราไปต่อสู้กับพี่เกเยอะๆอยู่ โอเคนะคะ ส่วนมันฝรั่งก็จะไว้ประมาณริมๆนี้นะ ถ้าจะไม่ผิดนั่นไง หมูก็คือหมูมันก็จะกินมันฝรั่งกับแครอทนะคะ แต่ตอนแรกมันกินแต่แครอทนะ แต่ ตอนนี้เขา อัปเดตให้มันกินแบบมันฝรั่งอะไรล่ะ มันฝรั่งนะคะ มันคือฝรั่ง Hi fuck you man เงียบทั้ง จะต่อมุกตัวเองไง แต่ มันไม่ได้นัดกับตัวเองมาอีกทีอยู่ดีๆก็พูดเลยแล้วก็ AFK ก็ตอนนี้ทำหน้าปกคลิปได้แล้ว ดีใจ ดีใจดี เรียนรู้มาเป็น10ปี ก็จะไปตัดต่อในคอมนะ ภาพจะไปตัดต่อใน คอมพิวเตอร์ โอเค แล้วก็เราก็ต้อง เป็นไฟล์ เอ้ย เป็น ถุย เป็นชาวนา ผมจะร้องเพลง กำลังจะร้องเพลงเป็นชาวนาอยู่กับควาย อันนี้เป็นไฟล์ เป็น ผมนี่ยืนขึ้นเลย โอ้โห ฮาจริง เหมือนเดิมนะ ร้อนก็เลิกอัด <laughs> ง่ายๆ โอเค อุ้ย โดดและตกใจนะว่าฟาร์มข้าจะเด้ง พอแล้วแหละขี้เกียจ โอเคนะ เรามีคนมาเล่นด้วยอะ แล้วเราจะขยัน ทำฟาร์ม เพื่อไม่ให้เป็นภาระของลูกหลาน แล้วก็เอามันฝรั่งที่เราไปได้นะ แล้วเราจะไปขยายพันธุ์กับหมูอุดๆน้อยผู้น่ารักของเรา แต่ถ้าตอนนี้มันยังไม่ชักก็นอนแล้วนะ เพราะเรารีบ แหลกแหลกแหลก โอเค ก็จะเห็นว่าเรา ก็จะบอกว่ามันตายหมดแล้ว สมคิด <laughs> ไม่ใช่ อย่าเดี๋ยวมันมาสมคิด ครั้งที่แล้วก็โดนไป3ตัวในเวลาเดียวกัน ไม่เอานะ อุ้ยจะ ชี้ ตูม ไม่ใช่ โอเคนะ วันนี้เราจะมาผสมพันธุ์หมูน้อยของเรานะ โอเคนะ ดูหมูเนี่ยมันชอบมันฝรั่งไหม ถ้าไม่ชอบก็คงรอดมานี่ไม่ได้ เอ้า ลูกโตแล้ว ดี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  ฉันเอามา อาจจะมันแหลกไหม โอเคนะ นั่นไงค้างไปแล้ว ไม่ไม่ไม่ คุณต้องการล็อกแอปไหม โอเค ลุก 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 แหลก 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 โอเค ผสมพันธุ์หมูวัวได้เลยเหรอ นะคะ แล้ว ผสมพันธุ์แต่ละทีมันค่อนข้างที่จะ แหลก แหลกพอสมควร แล้วก็จะละเว้นการ เรา จะละเว้นการผสมพันธุ์เพียงเท่านี้นะ ส่วนไข่ไก่ เราก็ได้มาจากไก่วันละ8ฟอง ไม่ใช่แล้ว นั่นไง9ฟอง โห พี่สมคิดกับพี่ สไปเดอร์ใช่ไหม น้องเดอร์ <laughs> เดอร์น้องเดอร์ พี่สมคิด อย่ามานะ โอเค โอ้ อย่า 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 ถือหวีดแล้วมันแหลกอะ เพราะมันพวกวัวพวกนี้มันแบบ AFK ก็ขอไม่ใช่ ไม่เกี่ยว ถ้าเราเดินมาตรงนี้มันต้องมาแน่เลย นั่นไงสม คิดแล้ว อะไรพี่ พี่จะอะไรกับผม ผมมี200 แต่ ผมใช้ไปแล้ว150 ผมเหลือ50 พี่ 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 โอเคนะ ปกติก็จะฆ่าได้นะ แต่เมื่อกี้มันตกพอดีแล้วมัน ตก โห มีที่ให้เราประลองด้วยอะพี่สมคิด โห เดินผ่านควันนี่แบบ We are the champion เลยทีเดียว We are the champion แกพอได้26 โห ถ้านั้นอีกก็27แล้ว สุดยอด มีเหลืออีก1อันเก็บ โอเค ตอนนี้ก็ตีหนึ่งจะตีสองแล้วแหละ ก็ ดึกพอสมควร ก็จะมีคลังแสงของเราก็จะมีอันนี้ไว้ใส่ไม้นะ อันนี้ไว้ใส่ cobblestone หรือว่าหินนั่นแหละ อันนี้ไว้ใส่แร่ ทบทวนกันอีกรอบแต่ส่วนอันนี้สองอันนี้ยังไม่มี น่าจะใส่เป็น ไม่รู้สิ เดี๋ยวค่อยคิดกันอีกที อันนี้ใส่เป็น ไม่มีแล้ว อันนี้ก็ใส่เป็นอุปกรณ์ แต่ก็จะเอาออกแล้วแหละ เพราะเดินผ่านไปคราฟใหม่ เห็นและไม่มีในตัวก็ไปคราฟใหม่ตลอดเวลา อันนี้ก็จะเป็นห้องครัว kitchen นะคะ อันนี้ตัดเล่นนะมา หรือว่าไว้เผาอะไรก็ได้นะ พวกเผากระจก เผา แร่ แล้วอันนี้ก็เป็นกล่อง ใส่ของกิน ก็พอแล้วแหละ น่าจะอัปเดตพอสมควร ตรงนู้นมีดันใหญ่ประมาณนู่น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 เห็นแล้วแหละ ตอนนั้นไปไฟมาไกลพอสมควร เพราะตรงนี้มันท็อตเยอะแล้วก็ไปไฟตรงนู่น เห็นดันใหญ่พอสมควรเลย อยู่เดี๋ยวค่อยลงนะ ไปเจอกันก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมนะ ถ้าชอบคุณสามารถ <laughs> พูดอย่างกับ ถ้าชอบสามารถ <laughs> ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ ถ้ามันฮาจนเก็บความฮาไว้ไม่อยู่ก็แชร์ให้เพื่อนดูได้นะ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย จะมืดอีกแล้ว บ๊ายบายเงี้ยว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  ที่ขู่เกิน